ชายหญิงเท่าเทียมอะไรวะ
เฮ้ย เนี่ย
เป็นกอบลินกูก็ไม่เว้น <laughs> มีวะมีจุดเกิดวะสัตว์ และวันนี้เราอยู่เกม PIT of Goblin นะครับ
พี่ไอ้หาย
ซึ่งจริงๆเกมนี้เขาให้เรานะไปหาอาหารไปหาของมีค่าต่างๆนะมาให้กับราชากอบลิน
พี่ไอ้หาย
ซึ่งเราเป็นพวกตัว
เนี่ยมาละ
หายเฮียอะไรกูอยู่นี่นี่
ลูกกระจอกนะพี่ตังนะจะเป็นไอตัวนี้ไอตัวหัวจุก
กูบอกว่าอย่าต่อยสัตว์
แล้วก็พี่ไอซ์เนี่ยเป็นพี่สาวนะครับ
เอาพี่สาวค่ะ
พอสอกอบลินนะครับคนเดียวในทีมของเรา
แอร์ลงเสน่ห์กูดิสัตว์อย่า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 การแสดงความรักมึงบกพร่องนะ
นะ พี่อานะนี่นะก็คือกอบลินนะครับที่เป็นกอบลิน influ นะครับนะย้อมผมนะเต้น TikTok นะ
อ้าวเอ้ยก็ไม่ฟูว่ะ
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราไปเริ่มไปลุยกันเลยไปเพ่
เลือด มึงจะต่อยกูทำเฮียอะไรเนี่ยกูไม่มีเลือด
ไปไหนดีวะ
โอ้ย
<laughs>
แล้วแต่พวกมึงเลยอะแล้วแต่พวกมึงเลย
เราอย่าไปเดินมันใกล้มันเกินไป
ไม่ไม่ไอตัวนี้อย่าไปทำร้ายมันถ้าพี่ทำร้ายมันคือก็คือจบเว้ยเอ้ย
อ๋อนี่คือ
โอ้อันนี้เอาไว้ซื้อซื้อว่ะซื้อว่ะ
ขายของ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อนี่มันเอาไว้เอาของไปเอาของไปใส่ในนี้แน่เลย
อ๋อแม่พี่มันเป็นลิฟต์ป่ะเนี่ยมันบอกเป็นกระเช้าอะไรไม่รู้อ่ะนี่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 ราชากอบลินบ้านตรงนี้น่าจะใช่ว่ะ สวัสดีท่านราชา อ้าวไอ อ๋อต้องเอาเงินมาใส่ก่อนถึงจะเปิดได้โอ้โหผิดอะไรเนี่ยเฮียเลือดกูเหลือสิบสี่โอ้กูจะบ้า
ไปที่ bucket ถูกแล้วเห็นไหมวิธีไปเนี่ยวินมันเขียนอยู่ป้ายเนี่ย
ไปแล้วก็ไปหาอาหารมาแล้วก็มาให้ราชา king queen ฮะ king king queen ราชาราชินีคืออะไรวะ
ไอ ราชานินี
รา ราชา นี่
ราชนีนะโอเคราชนีนะ
ราชานีใช่ถ้าพวกเรา
อ่ะโอเคโอเค
ทำไมมันไม่รักษา
ไปเนี่ยเลือดโล
ขึ้นกระเช้า
เลือดกันเลย
จากคนอย่างแล้วเนี่ย
ตรงนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยไป มีชั้นบอกด้วยนะว่าเราต้องไปชั้นไหนนะไม่รู้ว่าชั้นแรกของเราคืออะไร
อุ
เลือดเต็มร้อยแล้ววะพี่เลือดเต็มร้อยแล้ววะ
้ย
อ่ะตอนนี้เหมือนเราจะอยู่ชั้นลบหนึ่งนะก็คือแบบชั้นใต้ดินเองแหละมั้ง คบเพลิงพี่เอาไว้ทำไมวะเนี่ย
คบเพลิงอยู่ไหนอะ
อยู่ในมือพี่น่ะ
ที่มือมึงอ่ะคบเพลิง
ไม่มี
เนี่ยนั่นแหละที่มึงถือเนี่ยคบเพลิง
นั่นแหละคบเพลิงเลยคบ
นั่นแหละคบเพลิง
อ๋อนี่คือคบเพลิงเหรออ๋อแล้วจุดไงอะ
เพลิง โอ้ย จุดไฟก่อนเปล่าเออเอาไฟเอาไฟใส่คบเพลิงก่อนเปล่าเออเออ คิดคิดว่ากูเป็นโชว์อมไฟหรือไงวะ เดินนี้เดินนี้
ไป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 
ไอ้วินมึงถืออ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าเฮียเรื่องไม่ดี
พี่ดู stamina ตัวเองนะนะถ้าพี่วิ่งเยอะๆแม่งสลบว่ะถ้า stamina ลดอะ
กูเก่งกูออกกำลังกาย
สลบแบบนอนนอนเหือดเลยนะพี่นะ
ไอ้ย่าอยู่ไหนย่าน้องกลับมาหาพวกพี่เดี๋ยวนี้โอ้ยเจอแล้วเจอเจอเจอแล้วเจอย่าแล้วอินฟูวะเจออินฟูละ
นี่นี่อาวุธอาวุธซื้อตัวนี้ได้ซื้อตัวนี้ได้มันขาย
เหตุผลที่ไปต่อไม่ได้เพราะมองไม่เห็น
ซื้อได้เนี่ยสามบาทสามบาท
วิ่งกันแน่วะ
นี่ไงสามสามบาทสามบาทสามเหรียญ
เออมันเป็นลูกธนูซื้อทำอะไร
เออมึงซื้อลูกกระลูมาทำไมวะ
อ้าวไอ้ อุ้ยเขาไปไหนกันวะ ไปด้วยดิอุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
อะไรอะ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 
อะไรอะย่า ย่าอะไรอะ
ใครทำกู
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยระวังนะพี่มันมันมีกับดักด้วยนะเขาบอกอย่างนี้นะระวังนะระวังนะ
ต้องหาอาหารนะเว้ยตอนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยกูได้อาหารมาเนี่ย
ไหนแพ่เออ
สีเขียวๆอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นมันมันพลอยมันเพชรมรกต
โอเค
อ๋อ
โอ้
เอาเหี้ยไม้ทิ่มกันแล้วมันเนี่ยไอสัตว์
เอ้ยนี่ไงหินหิน
ไอ้เหี้ยย่า
ล็อกอ่ะ
น่าจะปาได้นะพี่ปาได้ปาได้คลิกขวาค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายปาเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงอือนี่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 ได้แล้วได้แล้ว
กินสักชิ้นราชนีคงไม่ว่าหรอกมั้งใช่ไหมย่าย่ากินได้ไหมเมื่อกี้กูฟ้องราชนีนะไอ้สัตว์มึงเกลียดอาหารราชนีอ่ะ
อะไรเนี่ยโอ้
โอ้ยพิษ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 
ยโอ้ยโอ้ย
ทำไงนี่แป๊บนึงนะ เข้าได้นี่
พี่หายแล้วพี่หายแล้วพี่หายแล้วว้า
โอ้ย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 อ๋อมันต้องรีบวิ่งมันต้องรีบวิ่งผมว่ามันต้องรีบวิ่งเลยว่ะ ไปอีกฝั่งดีกว่าถ้างั้นพี่อันตรายไปว่ะไปอีกฝั่งดีกว่าไป
กลับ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 
ไปไปย้ายย้ายฝั่งย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
โอ้ยคนตายกล่อง
อุ้ย
ทุบก่อน
ตกใจหมดเลยอุ้ยพี่อาวุธดีว่ะ
เนี่ยได้กระดูก
ทิ้งกระดูกไปเลยทิ้งกระดูกเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้า ผมโดนอะไรนี่
ย้ายย้ายไปไปไปอุ้ยจะผีสักผี
ผีมาผีมาเนี่ย
<laughs> ไอสัตว์เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
หายละ
มึงเอาใครย่ามึง ย่ามึงเอาใคร มึงไม่เอาใครมาเนี่ยย่าสัตว์
มันถือถุงตังแล้วต้องเอาถุงตังดิ
อ๋อเออว่าเออจริงจริงจริงแค่ยืมนะย่านะยืมนะ
เออว่ะเหี้ย <laughs> ไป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  let's go let's go จุดไฟไงวะพี่นี่เหรออุ้ย <laughs> จุดไฟเรียบร้อย ตัวพี่ตายแล้วให้แสงสว่างเยอะเหมือนกันนะ
เออเพื่อนมีไฟเพื่อนกูมีไฟว่า
ไปไหนนั่นนะ
ไปได้ไปได้
จะไปล่าผีปอบเลยนะทางนั้นนะมาดิ
อุ้ยมันมั่วแล้ว
เออไปไปไหนเนี่ยเอ้าโอเคไปก็ไปวะ อุ้ยพิษพิษพี่
นั่นไงพี่น้อง
โอ้ย
พิษพิษ
นั่น
พิษพิษ
พิษพิษ
ไงพี่น้อง
พิษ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 
ตรงไหนมีเหตุพี่ระวังเลยมันน่าจะมีรัศมีของพิษอยู่อะ
เอ้ยย่าเดินไปเหยียบดิ เอ้ยไอ้เดินไปเหยียบดิ
เนี่ยเจ็ดแม่พี่ตังตัวปลอมไอ้
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทุบเองตัด
ยายกูไอ้กูตัวจริงไอ้ไอ้
เพื่อนไม่รู้เพื่อน
เอาอะไรเนี่ยเอา กูโดนอะไรวะ
จะบ้า
ใครแม่งทำอะไรไม่แม่งไม่ดูเลยวะ
เหยียบระเบิดเชือกมึงอ่ะมึงถอยหลังไปเหยียบระเบิดเชือกตรงนี้นี่ที่ตังจะให้ไปกูไปเหยียบอ่ะเออ
ผมเหรอ เอาเฮียเอ้ยทำอะไรไม่ดูเลยวะกูนี่
เฮ้ย
เออมาอีกแล้ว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 จี้มันดีจี้มันดี
ไอ้เหี้ยตั้งอีกแล้วตัด
จี้มัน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 
นี่ไงเอ้าเฮียโดนตัวเอง
โอ้ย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 
จัดแม่งดีจัดแม่งดีจัดแม่งดี
เอาอะไรดีในมือมันอาวุธอะเออ
ไม่รู้แต่เพื่อนกูเปิดแล้วตัด
อืม
เฮ้ยกูมีถุงเงินสองอันอะ
ถุงเงินถุงเงินมานี่ถุงเงินเอามานี่เอาเอามาให้ราชามาแล้วให้ราชาเปิดประตูได้
เออว่าบัดซบจริงๆเลยว่ะเหี้ยปนขืนไปให้ราชานะเขาคงเขาคงภูมิใจอ่ะ
อ้าว เส้นทางนี้มันไม่ได้
มีประชากร
ไต่เต้ากันได้ง่ายเลย นี่ไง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 นี่นี่นี่
เออว่า
นี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โหอะไรวะ
เฮ้ยเว้ยเฮ้ยเข้าแล้วเว้ยเข้าแล้วเว้ย
มันใช่ราชาป่ะเนี่ยมันคืออะไรเอ้ยพี่สถานที่อโคจรว่ะ
เฮ้ย
สถานที่อโคจรว่ะไอ้เหี้ยมีวงดนตรีว่ะพี่
ใช้เงินใช้เงินใช้เงินว่ะ
โอ้มีห้าสิบสามสิบเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มีได้ตายด้วยนะ
นี่ที่เส
เฮ้ยคูณสองคืออะไรวะเฮ้ยเงินคูณสองว่ะ
โอ้
เย้อุ้ยเก็บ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 อุ้ยคนคนหนึ่งสุ่มคนหนึ่งเก็บว่ะ
อุ้ย อุ้ยหวานเจี๊ยบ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 
บาเจี๊ยบบาเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เซลอ๋อเราเอาของมาขายตรงนี้ก็ได้
นี่กูเอากูเอากูเอามึงไปขายแม่งเอาดิ
เฮ้ยขายได้เหรอเฮ้ยขายได้
ขายขายได้ปะ ขายได้ปะ
อ่านี่แหละเส้นทางรวยย่ารักเผ่าพันธุ์ย่า
ไอ้ขาขามนุษย์ไอ้ขากอบลินไอ้สัส
ทางเพื่อนอย่าเพื่อน
อ๋อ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 
พี่บอกว่าอย่าเพื่อนอย่าไปเข้าใกล้มัน
พี่ตรงนี้น่าจะแพงนะพี่พี่ตังตรงนี้น่าแพงนะ เรียบร้อยกูว่าโดนยำ ขายตัวนี้นี่ขายตัวนี้นี่อ่ะ
มาต้นอย่าไปขายเว้ยอย่าไปขายเว้ย เฮ้ยขายได้ว่ะเพื่อนมีค่าว่ะ
ขายได้ขายได้
เออ
ค่าเพื่อนกูตายยังมีค่าเลยว่ะ
ไอ้เด้ยไปเถอะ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 เอ้ยผม
ไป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 เดี๋ยว
ผมใส่สักหน่อยแล้วผมผมหมุนผมหมุนสักหน่อยแล้วกัน
คืนชีพไปดีเว้ย ตาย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 
ไม่ไม่ผมไม่ได้กดเอ้ายิบไอเนี่ย
ตาย
มา กูขาย
ขายอะขาย
อุ้ยเฮ้ยมันหมุนมันหมุนต่อมันหมุนต่อมันหมุนต่อ
โอเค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 
ไม่ ไม่คืออะไรวะ ดิเอาอีกเอาเงินกูไปหมดเลย
เสียเงินหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้
โอ้ย
อืม
วิ่งโอ้
เย
ย
้
ไม่ยากนะ
มาแล้วนี้มาแล้วนี้โอ้โหเกิดแล้วเว้ย
กูเกิดแล้วเว้ยเนี่ยจำทางอันนี้เนี่ย
อุ้ย มันบอกเลยว่าพี่บอสอยู่ตรงไหนพี่ดูดิ เราไม่ควรไปอ่ะเราไม่ควรจะไปจุดบอสอ่ะ
มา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 
โอ้ยกลัวกลับบ้านไปกลัวกลับบ้านไป
กด F กด F คือเหี้ยวะเนี่ยเนี่ยดูดิกด F คืออะไรเนี่ย
กด F ก็คือเล็ก
มันไว้เล็กดองไงแบบหนีอ่ะ
เล็กดอ
กิ้งอ่ะกิ้งอ่ะแดดอ่ะแดดอ่ะ
ได้ มึงลองเล็กดอเรื่อยๆเพื่อนมาตกเพื่อนเพื่อนมา
อ๋อ
เออเอา
ตกเพื่อน
She was a fairy.
เอา
เว้
มันปัญญาอ่อนไหมมึงว่าว่ามันปัญญาอ่อนไหม
ย
มึงว่ามันบ้าไหม
กูจะบ้าว่ะมันมันโดดบ้าอะไรอย่างเงี้ย
ปัญญาอ่อนอ่ะ
เอาไปไปจุดจุดไฟมาละ หรือพี่ใหญ่โดนจุดไฟ
คนเดียวพอแล้ว
เอาไป
อย่าเอามึงมาจุดได้วินยืดดีๆ
ใช่เหรอ
ยื่นให้เขาดิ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 
ยืดดีๆยืดดีๆยืดดีๆ
เอาเอ้ยจุดได้เหรอเอ้ยเอาว่ะเอ้ย
เออแค่นั้นแหละ เออ
อุ้ยหีบหีบหีบไอ้เหี้ยเจอแล้วว่ะ อุ้ยอาหารอุ้ยยังใหญ่พี่ไอ้เหี้ย ผมได้ยังใหญ่เลยอ่ะ
เก็บเก็บในตัวได้ป่ะแล้วแล้วต้องเก็บไปไหนอ่ะอาหารอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องถือกลับผมต้องถือกลับถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ
เอาโอเคโอเคโอเค
นำให้หน่อยนำให้หน่อยลึก
ไม่เห็นกูจำทางไม่ได้
มันบังมันบังมันบังตาผมเลยมองไม่เห็นเลย
ตามผมมาไหมนี่ผมไม่ได้ประกาศมันนี่
เอาย่าย่ากูจำทางกลับไม่ได้
เอาอีกใครจะรู้ล่ะ
มึงก็จำทางไปดิ้ย่า
โอ
พาไปหน่อยพาไปหน่อยของดีเนี่ยของดีเนี่ย
ตามมา ตามมา
เฮ้ยตัวไม่รู้ตัวไม่รู้ไปก่อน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 วิ่งมันหนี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 
ข้างนอกมีตัวหนึ่งข้างนอกมีตัวหนึ่งข้างนอกมีตัวหนึ่งได้ยินเสียง
พี่น้อง
พี่กันให้ผมหน่อย
พี่น้อง การอะไรมันเป็นตัวพิษกูเข้าใกล้ไม่ได้
ไป อุตส่าห์ได้ของดีตรงไหนวะพี่ย่าผมเดินเดี๋ยวผมตกเนี่ย
ตรงไปตรงไปปลอดภัยปลอดภัยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ไอ้เหี้ยหล่อมึงตกเอง
อะไรนี่อะไรนี่ มันอะไรนี่ชีวิตเนี่ยมันยังมันยังมันโกลาหลไม่พอเหรอชีวิตอ่ะ มันลำบากไม่พอเหรอแค่นี้
เออก็เอาศพไอ้ย่าไปขายเนี่ย
ไอ้ย่าตายแล้วเหรอ
ยูทูบเบอร์เน่าๆเนี่ย
ขออนุญาตขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย สักรอบสักรอบ อุ้ยคูณสองเอ้ย พี่ถุงถุงเงินน่าจะขายได้นะพี่ลองเอาใส่ดูดิน่าจะขายได้นะ
อ่า
วางดีๆนะวางดีๆอย่าหลุดมือนะ เฮียยี่สิบเก้าเงินรวมด้วยพี่เงินมันรวม
เท่าไหร่เพื่อน เออเงินรวมนี่หว่าแต่ถือว่าเงินกูหายไปไหนวะ
เออเงินรวมนี่หว่าโอ้กูไม่เก็บแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจัดไปกันอ่ะไปน้องเงินรวมอ่ะ
หมุนหมุนนี่รออะไรอ่ะเงินรวมว่ะ
จริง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 ไอ้นี่ขยันตายนะสัตว์
ตาย
เรียบร้อยหมดหมดตูด
โอ้เงินสัตว์เลยน้องอาหารน้องอาหารน้องอาหาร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 
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่น่าใช่นะพี่น่าจะเป็นร้านนะพี่อุ้ยอ๋อเราเอาของมาขายนี่ได้เอาของมาขายจริงๆเราเอาพวกของมาขายก่อนที่เราจะกลับได้เว้ยเออไม่ต้องรีบก็ได้เว้ย
มีหน้าขายตรงนี้เลย
พี่พี่ผมผมขอคอกเพลิงอันหนึ่งได้ไหมเพราะว่าผมจะโซโล่ไง
โซโล่ไหนนี่ ได้นะเอาโคเปิงไปดิ
โซโล่อะไรด้วยกันนี่ไง
เอาไปดิ เติมไฟหน่อยเว้ยเติมไฟหน่อยเว้ย ไอ้สัตว์
เอาไปขายดิไอ้
เอาขายดิ อะไรอีกนี่
เฮ้ยที่เกิดนี่นี่ที่เกิดที่เกิด
เออว่ะที่เกิดว่ะ พี่เอามาเกิดได้เอามาเกิดได้
ขายไปแล้ว
ไอ้ขาวนุชไอ้
ไอ้เหี้ยเออเราขายจ้าไปแล้วนี่หว่า
ไอ้พวกพวกอาชญากรรมไอ้สัตว์
นี่ว่ะ
ใช้มือตีก็ได้เนี่ย
เอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเพชรว่า
พลอย
ราคาดีชัวร์ราคาดีชัวร์กองกอง
เอ้ย
นี่นี่เปิดเปิดเปิด
กองกอง โอ้ยอะไรเนี่ย
มีอาหาร
อาหารว่าเอาไปกองไปก่อนไปกองไปก่อน เออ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  เฮ้ยถือถือไปเลยเนาะถือไปเลยเนาะเพชร
แล้วเพชรเก็บอะ
โอ้ดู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 ดิ
น่ะถือไปเลยเนาะ อมเนาะอมเนาะเงินรวมเงินรวมเฮ้ย
เงินรวมไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะเงินมันรวมเว้ยเงินมันรวมนะไม่ถึงอินฟูอ่ะ
เออรอบหน้าเราจะโดนแก้แค้นป่ะพี่ พี่พี่ตามไปตามตีเลยพี่ตีตีตีก่อนเลยพี่เอ้ยอุ้ยเงินเงินเงิน
ไอ้นี่กลัวระเบิดนะ
ก็มันมีให้กินด้วยอะ
หมดแล้วนี่ห้องนี้คงต้องขึ้นชั้นบนแล้วแหละ
เออมีแค่นี้ว่ะเฮ้ย
หมดละหมดละ
มันก็ไม่ได้กว้างนะเนี่ยเอากลับกลับกลับไปไปขึ้นอีกฝั่งเลยพี่ตั้งงั้นนะ
นี่นี่นี่
มึงมีรูปอาหารข้างข้างล่างขวาปะ
มีมีลูกพออ่ะน่าจะต้องกินนะ
มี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 
ของกูไม่มีอ่ะกูกินไปแล้ว
เว้ย
โอเคโอเค
จริงๆผมว่าเราน่าจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถเอาของไปใส่กระเช้าได้เรื่อยๆอ่ะเออ
เอ้ยนี่ไงเอาอาหารไปกินเนี่ย
ผัวผัวผัวเออขอแดกขอดีดิไม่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 
ไอ้ไอ้อ่ะเอากินนะ
โอ้ยเหี้ยแดกหมดแล้วทีนี้จะแดกอะไรวะสัตว์
เอาพี่มันอ๋อมันต้องกินให้หมดอ่ะมันต้องกินให้หมดเหรอ
กูดูดิแดกแล้วลกอีกเลย มันไม่ได้กินนะเนี่ยเนี่ยมึงดูดิใต้ตีนมึงอ่ะ
อ้าว
มันโยนมันเหยื่อล่อเนี่ย
เออว่ะ
เอ้ย
เออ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 
เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ละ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 
เร็ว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  กูว่าเหยื่อล่อไอ้นี่แหละ
เออว่ะ
ไอ้ไอ้ตายละ
ใช่เหรอ
ตลอดกูหายไปแล้ว
ขนมปังกูมันก็มีแต่ปลาสวายแต่กินนะเหี้ยใครจะไปรู้ไอ้ตัวนี้มันกินด้วยสัตว์ เออพี่เอาออกไปไปชุบก่อนก็ได้ไปไปไป เอ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยกระบองกระบองอุ้ยแรงห่วงเลยเนี่ยผัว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 
เพื่อนเกิดมาแล้ว
อ๋อให้มันให้โควต้าสามครั้งชุบได้ชุบได้ เฮ้ยโหอาหารชิ้นแรกว่ะ
กราบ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 
กลับเลยเหรอใจเย็น
อ่าโอเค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 
พี่เอาสักหน่อยเอาเพิ่มมีสักหน่อยนี่ พี่ขวาขวาเลยซ้ายเราดูหมดแล้วทางนั้นนี่นี่ทางนี้ทางนี้ เยี่ยไฟผมหมดว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไฟผมหมดว่ะ
ไฟกูหมดละ กลับเลยดีกว่าไป
เออเอาไงดีวะน้อง
เอาชัวร์อย่างไรก็ได้สักอย่างละ
เออกลับกลับกลับดีกว่ากลับดีกว่าวะ
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ราชาราชามาราชามาแล้วแล้วมันบอกให้กลับไปก่อนที่จะสายเกินไปแบบนี้
ราชาเสด็จแล้วกลับพวกเราไป
กูกลับมาแล้วเว้ย
ไปภารกิจต่อไปย่า
นี่พี่นี่พี่นี่พี่นี่นี่นี่ เฮ้ยเอาว่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีหลอดตรงนี้นี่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 ถ้าเราเอามาใส่เนี่ย ไม่งั้นราชาจะเกี้ยวโกรธเว้ยเราโดนแดกแทนอะประมาณนั้นอะ ดีดีดีตัวนี้ขายได้ตัวนี้ขายได้ขายยาบันนี่ดิ โอ้ยยี่ห้าเลยเหรอโอ้โหอย่างอย่างแพงอ่ะอุ้ยกระเป๋ามีกระเป๋านะพี่เอาเอากระเป๋าไหมเอากระเป๋าดีกว่าป่ะ
รวมนะย่ามอย่าซื้อมั่วนะ
อืมเอาเอากระเป๋าด้วยอืม
อันนี้อะไรเสื้อเกราะเอ้ยน่าสนใจนะเสื้อเกราะ เอ้ย
ไอ้เหี้ยเงินรวม
พี่ ผมใส่เสื้อเกราะยังพี่ผมใส่เสื้อเกราะยัง
โอ้โห
ใส่แล้ว
อืม
เฮียใครแม่งเอ้ย
มึงดูดิมันผ่านเงินเราไอ้อะไอ้ย่าไอ้ไอ้
เฮ้ยเงินที่เราตั้งใจหามา
เอ้ย มาถึงก็ใช้ใช้ใช้เลยว่ะอะไรนี้
อย่าอย่า
เฮ้ยนี่เราไปชั้นต่อไปได้แล้วนี่หว่าเนี่ย
ดีไงดีไงไปแล้วดีไปแล้วดีอุ้ยเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเราเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่
target ก่อนดีดีดีต่อไปอุ้ยเขี่ยสองตัวไม่เอา
เอาพีสองเลยเหรอพีสองเลยเหรอ
เอาดิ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 แหละ
พีหนึ่งพอเฮีย
ไปเลย go
หนึ่ง เอฟ
เอาพี่ตามเป็นไรนะ
กูดูพวกมึงอ่ะเหมือนคนตายอ่ะว่าง่ายๆตอนเนี้ย ขึ้นไปใหม่เนี่ยขึ้นไปใหม่แล้วลงใหม่
มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีโควต้าอะไรไม่ใช่เหรอ
มันมันมันไม่มันโควต้าแล้วผมว่าโดนพิโรธแล้ว
อ้าว
เนี่ย
เฮ้ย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 ใช่ปะบาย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  ราชาแม่งเกี้ยวโกรธแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่มีอะไรให้แดก
เอ้ยมันแดกเพื่อนกู
เออเอาเอาเอาพี่ย่าไปก่อนแล้วกันเอาพี่ย่าไปก่อนแล้วกันเออพี่ย่าไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออพี่ย่าไปก่อนพี่ย่าไปก่อน
เอามันไปอย่าแดกกู เอายาไป
เอามันเอาหมดแล้วไม่ได้เอาพี่ย่าอย่างเดียว ไอ้เหี้ย เอ้ย time left หนึ่งเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยพี่ย่าคืออะไรอ๋อคือใช้โควต้า
เฮ้ยที่เกิดอยู่ตรงนี้นะจำไว้
ไม่ไม่มันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยอันนี้เรานับแล้วเราเลยต้องเอาให้คุ้มที่สุด
หนึ่งไปแล้ว อ่านะเราต้องเอาทรัพยากรให้คุ้มที่สุดนะ ก๊อปย่าแล้วก๊อปตังแล้วก็ก๊อปไอแล้วก็ก๊อปแก๊ปนะครับ
นำเลยเอาเขาเพิ่งไป อ่ะเขาเพิ่งไปนำเลยกูมีอาวุธ
โอ้ยทางนี้เลยทางนี้เลยทางนั้นนะ
เอาประตูทางนี้นี่
เฮ้ยประตูนี่เออ
ไปไม่ก็ดูให้มันทั่วดีโอ้ย
โอ้ไม่มีอะไรหรอกมันของอยู่ในดันเจียน
เป็นจุดไฟหน่อยจุดไฟหน่อย
ได้ได้ได้เลยได้เลย เข้ามาใกล้กูดิดิ
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยแอบกินอะไรอ่ะแอบกินอะไรอ่ะเฮ้ย
ระวังเหตุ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 
กินเห็ดกินเห็ด
โอ้ยไปให้ราชินีเอ้ยเอ้ยระวังระวังพิษระวังพิษระวังพิษ
เวลาจุดไฟแล้วมันไม่สามารถ
อ่ะ
อะไรไป
จุดไฟได้
ไอวินเอาไปกินนะ
อันนี้คืออะไร อุ้ย
กูโดนอะไร
ก็ดีเลยอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย หัวหอมเหรอ อะไรดิอุ้ยเฮียเอาว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ของดีจัด
เอาไป
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอาไปเอาไป
เอา
อุ้ย
เอาของโง่ๆมาให้เนาะ
ได้ใหม่ลืมเก่าเว้ย
เกือบแล้ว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 
เกือบกิ้งมาแล้วนี่กดเอฟเลยกูโอ้ย
เอ้ยเนี่ยมีชีสเนี่ยชีส ตรงนี้ระเบิดนะระวังระวังไอ้ย่าไอ้
พี่ ไอ้ เรื่องไงต่อนี้
ไอ้สัตว์เข้าไปไม่ดูเลย
นั่นไงกูว่าละดีนะแม่งไม่ระเบิดทันที
อุ้ย
จุดไฟก่อน
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยพี่พี่พี่มันเปิดได้นี่หว่า อีถุงเงินถุงเงินว่ะถุงเงินว่ะ เลี้ยง stamina นะเลี้ยง stamina นะ
โอ้ยยอดข้ามันครับ
มีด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 
มึงพยับยา เว้งเว้งเว้งสวยสวยตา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 ย
สวยสวยสวยเอ้ยเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้
เก็บได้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 อยู่ในตัวกูอยู่ในตัวกู
อุ้ยขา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 ยไม่ขาย
เออ เออ
เฮ้ยพี่พี่สปอร์สปอร์พี่ตา
เออ
เฮ้ยเห็ดข้างบน
ออกมาก่อน โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมมาใหม่อีกทีนะเดี๋ยวเอาของไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวซวยนะ เย้เอาหัวหอมมาแล้วชีส เงินนะทิ้งไปก่อนเลย ไปกู้ศพเว้ยที่นี่ไปกู้ศพเว้ย ว่าต้องมีสักลายอ่ะที่ไม่รอด นี่ไง เดี๋ยวพาไปนะอุ้ยอมของซะด้วย ตุยเลยดิ ไอ้ก๊อปตัง <laughs> เฮ้ย ไอ้ ตัวเหี้ยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวทางตันด้วยไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยสวยสวยสวยโอ้โหอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ดิ
เรียบร้อยนะตอนนี้คือโควต้าโดนรีใหม่แล้วมันจะไปได้ประมาณสองรอบนะสองรอบนะเออ โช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  โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกูโดนกูไอ้เหี้ย
<laughs> กูนัว อุ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ย
ไหนอ่ะ
โอ้ยเขามานี่แล้ว
โอ้ ย
ไปทำบ้าอะไรวะเนี่ย
โซโลบางนามานี่
ไอ้เหี้ยกู
โซโล
เออโซโลบางนา
มีพา
ไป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 
เดี๋ยวกูนำเองกูนำเองเดี๋ยวกูพาออกถ้ำเองสัตว์ไอ้เหี้ยหลงทางกันพวกมึงอ่ะ
มีไฟเหรอมีไฟเหรอ
ไม่มีครับ
คนสวย
ไฟเหลือวินคนเดียว
เอาทำไมไฟเหลือมึงคนเดียววะไอ้เหี้ย
เอาก็เอามาเอามาอันเดียวเฮียกูงงเลยเนี่ย
อีเวนเอ้ย ออกทางเดิมมันเนี่ย
ทางเดิมไหนนี้ทางเดิมไหนนี้ไม่ใช่
ทางเดิมทางใหม่นี้
นี่ทางเดิมนี่อันนี้ทางเดิม
กลับก่อนดิ
ทางเดิม
อันนี้มันทางเดิมนี่
แล้วจำได้ไหมวะ
มันแสงไฟมันบังตา
มันมันไอไอ้ก๊อฟ
เหนื่อยละ
แสงไฟมันบังตาเอ้ย
ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ย
หัวเราะอะไรสัตว์ตังหัวเราะอะไร
เอาไอ้
โอ้ยเหี้ยกูกูไม่ใช่
อ๋อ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 
กำลังจะตีโครงกระดูกเลยเนี่ย
กระดูก เออ
ดูดิดูดิอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเงิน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 
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรามีคนเพิ่มเนี่ยฮัลโหล
ขอ เฮ้ยเออทำไมมันเกินวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินวะไอตัวแดงไม่ใช่กูตัวแดงไม่ใช่
สุมมันดิสุมมันดิสุมมันดิเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเลย
ไอตัวแดงไม่ใช่กู
เออ
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
โอ้ยนี่ไงมีครบเพลิงอีกอันนึงนี่พี่
สวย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 อาย่าไปย่าถือไปเปลี่ยนคนนำดีกว่าเปลี่ยนคนนำดีกว่าย่า
จุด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 
เออเฮ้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 ย
เปลี่ยนคนนำดีกว่าย่า
อันนี้อะไรวะ
ไม่ไหวแล้วสัตว์
อันนี้อะไรวะเฮียมันคืออะไรวะ โอ้ยยาพิษไอ้สัส อ้า
เออกูอุ้มศพไปอุ้มศพไป
เฮ้ยเราสามารถ
ต้องชุบนะต้องชุบนะ
เราสามารถตีเก็บเงินอย่างนี้ได้นี่เราคว้างเลยไม่ต้องเก็บให้เปลืองสล็อตคว้างให้มันแตกเลย
เออขว้างถุงเงินลงพื้นเลยพี่
โอ้ย
ไอ้สัสเฮ้ย
พี่น้องกลับมา
มาก๊อปเอ๋อกลับมาแล้วก๊อปเอ๋อ
กูกลับมาแล้วเว้
กลับมาน้อง
ยกูกลับมาแล้วเว้ย
วันหลังก็ยังไปแดกอะไรมั่วซั่วได้
อัพคืออะไรเอ่ยก็นึกว่าไม่มันของดีไอ้เหี้ยเคลียร์ตัวก่อนเคลียร์ตัวก่อน
เอากระดูกไปแดก
ไปว่าไปว่า
มีแค่นี้เหรออาหารโอ้โหมันพอแดกอะไรวะเหี้ย
อย่าแดกเองนะอย่าแดก
โอ้โห
ไอ้สัส
เยอะ
เอ้ยกูไปเดี๋ยวโควต้าไม่พอเพื่อน
เขาไม่จะไม่ราชาการดิ โอ้ยเชี่ยลุมสุมไฟแม่งเลยดิไม่ได้ตัด
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เวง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 
มีเปล่า
พี่ดูมันก่อนนะพี่ดูมันก่อนนะมันทำอะไรได้เนี่ยมันมันอะไรเนี่ยมันมันจี้อะไรนะมันจี้ตูดอะไรพี่เอา
โอ้ยโอ้ย
กูไปฆ่าเองกูไปฆ่าเองกูฆ่าเอง
ยิงอะไรกูไม่รู้
ตัวมันอยู่ไหนวะตัวมันคืออะไรวะกูยังไม่รู้เลยเดี๋ยวตัวคือยังไงในตัวมันเนี่ยตายแล้วเหรอ
ดวงตาดวงตา
มันเป็นเหมือนลูกตากลมๆอ่ะ
นี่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 อุ้ยเหี้ยย่าสัตว์เกือบแทงแล้วเหี้ย
เออเออ
ลูกตากลมๆ
เฮ้ยสนุกมา
เฮ้ ย นี่ไงกูต่อยกูต่อย
ตีแม่งเลยเออจบไอ้เหี้ยกูได้ดาบแม่งด้วยไอ้สัตว์เจอ
ต่อย กูต่อย
เฮ้ยศพมันน่าจะแพงนะศพมัน
กู
สวย
น่าจะแพงนะเนี่ย
เอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้ นี่พี่อาตรงนี้มันเปิดได้นี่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 เว้ยนี่เว้ยโอ้โห
เลือกเหลือสามหกแล้วตอนเนี้ย สวยสวยสวย
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
โหระเบิด
เสร็จกู
มันบอกว่าให้กลับเว้ย
เร็วเลยเร็วเสียงเหี้ยอะไรข้างหลังไม่รู้
นี่ทางใหม่เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ทางใหม่แล้วทางกลับอยู่ไหนก่อนเนี่ย
จำทำไม
โอ้โหเหี้ยเน้นแรนดอมโอ้โหได้ของใหม่เรื่อยๆเลยว่ะทีนี้
เออ ใช่เหรอไอ้เหี้ยแม่งทางใหม่เรื่อยๆเลย
ระวังระวังระวัง ไอ้ ไอ้ เอ้ย โอ้ย ไปไหนนี่เอาทางออกอยู่แป๊บอยู่อีกนิดเดียวเองไอ้สัสพากูเดินวนอยู่ได้ เอ
มันมีอาหารหลายอย่างอ่ะ
อ ชุบได้นะเนี่ยเอ้ยแต่ไม่ได้ว่ะต้องเข้าไปเอาตัวอีก เอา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 
ตาย ตาย
อ่าอ่าอ่าแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่าสำหรับเกมนี้นะเออหนุกดีนะดูนี้นะเออถ้าชอบกันจริงๆนะเราอาจจะมาเล่นกันอีกรอบนึงนะ เออถ้าชอบนะถ้าชอบนะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะเพราะผมก็ไม่ได้ชอบพวกคุณเหมือนกันแหละติดตามกูด้วยคลิปแสนวิวอ่ะดูหลังมากมันติดตามอยู่ร้อยหนึ่ง อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเราบ่นเสร็จแล้วไปละ